สวัสดีครับพี่น้องครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานครับวันนี้พาพี่น้องมาเลี้ยงกบโดยใช้ ท่อปูนซีเมนต์ครับถ้าเกิดว่าพี่น้องมีท่อปูนซีเมนต์ว่างอยู่นะครับก็สามารถที่นำมาเลี้ยงกบได้นะครับเพื่อบ่ให้ท่อว่างเปล่านะครับก็คือใส่ท่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราสามารถเลี้ยงกบได้นะครับท่อที่เห็นนี่ก็คือท่อลอยครับพี่น้อง นะครับเอามาเลี้ยงได้ ปริมาณกบที่เราเอามาเลี้ยง นะครับจะเป็นกบเนื้อหรือ ขุนเป็นกบแม่พันธุ์ก็ได้นะครับขุนเป็นกบเนื้อหรือเลี้ยงเป็นกบแม่พันธุ์ก็ได้นะครับก็สามารถเลี้ยงได้นะครับบ่อหนึ่งที่แนะนำเลี้ยงนะครับครั้งแรกที่เราใส่สามารถเอาลูกกบใส่ได้ถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโตนะครับแล้วเวลามันใหญ่มาสักพักก็คัดออกนะครับให้เหลือบ่อละประมาณห้าสิบโต นะครับก็สามารถที่จะเลี้ยงกบได้นะครับสำหรับบ่อแม่พันธุ์นะครับแนะนำให้เหลือกบอยู่ในบ่อ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตัวนะครับบ่ต้องเลี้ยงหนาแน่นเกินไปเพราะว่าการเลี้ยงกบที่มันใหญ่และก็หนาแน่นเกินไปจะทำให้กบ มัน เขียวมากนะครับขับถ่ายของเสียทำให้หนามันเน่าเร็วแล้วก็ทำให้กบมันเกิดโรคแล้วก็เสียชีวิต นะครับการเลี้ยงกบในบ่อแบบนี้นะครับสิ่งสำคัญก็คือต้องเปลี่ยนน้ำเสมอเพราะว่าพื้นที่บ่อมันแคบ นะครับอากาศในการแลกเปลี่ยนของ น้ำกับอากาศมันน้อยนะครับเพราะว่าพื้นที่หน้าตัดมันแคบ ปริมาณแลกเปลี่ยนออกซิเจนมันก็น้อยการเปลี่ยนน้ำเท่ากับที่ต้องเปลี่ยนเสมอนะครับก็จะทำให้กบโตเร็วแล้วก็แข็งแรงนะครับไม่เกิดโรคอันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับเดี๋ยวพาวิธีมาเบิ่งวิธีการ เลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์นะครับเริ่มหลักเริ่มต้นโดยการ ซื้อบ่อมาถ้าเกิดเรามีบ่อที่เราซื้อมาใหม่ๆนะครับเราก็เอาต้นกล้วยตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับแล้วก็แช่ลงไปในบ่อเพื่อทำให้ปูนที่มันล้อมมาใหม่ๆมันเจือจางไม่กัดกบนะครับเพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นด่างไปกัดกบทำให้กบมันตายได้ฉะนั้นบ่อปูนที่เอามาใหม่ๆก็ควรจะทำการแช่แช่น้ำแล้วก็ตัดต้นกล้วยแช่ประมาณสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนก็จะทำให้ อ่าปูน นะครับปูนในบ่อมัน อัน บ่อกัดหนังกบทำให้กบบ่ตายนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการแช่บ่อ โดยใช้ต้นกล้วยเพราะว่าต้นกล้วยจะมียางนะครับมีเอนไซม์นะครับไป ทำจัดการกับอันปูนทำให้ปูนมันไม่กัดกบนะครับตามมาเลยครับ นี่ก็คือต้นกล้วยที่จะทำการตัดเอาไปทำการแช่บ่อกบนะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เพื่อนครับ นี่ครับ เพื่อนำไปใช้ในบ่อ บ่อกบ บ่อปูนซีเมนต์ ครับเพราะว่า มันจะได้กัด กัดทอ ใส่หมดเลยนะครับ เป็นท่อนๆ ครับพี่น้องครับเมื่อตัดต้นกล้วยมาแล้วนะครับเราก็เอาต้นกล้วยใส่ลงไปเลยนะครับ แช่ไว้ประมาณสองอาทิตย์ขั้นต่ำนะครับถึงหนึ่งเดือน คันเฮาผ่าเฮาก็ให้แช่ได้ประมาณสองอาทิตย์ครับพี่น้อง คันบ่รีบก็ให้หนึ่งเดือนนะครับแช่ไว้แบบนี้จนต้นกล้วยมันเน่าครับพี่น้อง นี่ครับคือเคล็ดลับทำให้ปูนไม่กัดกบ นะครับเวลาเลี้ยงปลาในบ่อก็ต้องแช่แบบนี้เหมือนกันนะครับพี่น้อง นี่เป็นเคล็ดลับนะครับ ใส่ไว้เลยนะครับใส่หลายปานใดก็ใส่ประมาณ สองถึงสาม ขู่ครับพี่น้อง แล้วก็เติมน้ำจนถึงระดับที่เราจะใช้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเคล็ดลับง่ายๆนะครับในการเตรียมบ่อปูนซีเมนต์ในการเลี้ยงกบนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ก็ อันนี้ก็คือ เคล็ดลับนะครับที่ทำให้ท่อไม่กัดกบนะครับบ่อปูนไม่กัดกบพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ